สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ ถ้าไม่อยากออกกำลังกายเลยไม่ชอบ เราจะมีความเสี่ยงอะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราไม่ออกกำลังกาย เรานั่งอยู่บ้านเฉยๆ เราไม่ไปไหนมาไหน จะมีความเสี่ยงอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ เชื่อไหมฮะมีคนครึ่งหนึ่งไม่ยอมออกกำลังกาย และมีเด็กมัธยมเนี่ยนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ยอมออกกำลังกาย และค่ารักษาพยาบาลเนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นจากคนไม่ออกกำลังกายเนี่ยนะครับทำให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆตามมามากมายเนี่ยนะฮะ ค่าใช้จ่ายเป็นแสนล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ไม่น้อยเลยนะฮะ เรามาดูกันนะครับว่ามีความเสี่ยงอะไรได้บ้าง ถ้าเราไม่อยากออกกำลังกาย ถ้าเราไม่ชอบออกกำลังกาย เราต้องยอมรับว่ามีโรคอะไรบ้างดังต่อไปนี้ มีโอกาสเกิดขึ้นง่ายขึ้น อันดับแรกเนี่ยนะครับ แน่นอนที่สุดทุกคนรู้กันดีก็คือน้ำหนักเกินนะครับ หรือว่าโรคอ้วน เมื่อไหร่ที่เราเป็นโรคอ้วนเนี่ยนะครับ ผลเสียที่ตามมาจากโรคอ้วนก็มีมากมายเลยทีเดียว อันดับที่สอง โรคที่ตามมากับการไม่ออกกำลังกายก็คือโรคหัวใจ เมื่อไหร่ที่เราไม่ออกกำลังกาย ความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจจะสูงขึ้น ข้อสามก็คือโรคเบาหวาน คนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายก็จะมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานเพิ่มขึ้น ข้อสี่ อันนี้น่ากลัวเลยนะฮะ ก็คือมะเร็งนะครับ ใครที่ไม่ค่อยออกกำลังกายจะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งมากขึ้น และข้อที่ห้า ไขมันในเลือด ใครที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเนี่ยนะครับ เอช ดี แอล จะน้อย แอล ดี แอล จะมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ ไขมันดีจะลดลง ไขมันไม่ดีมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นได้ ถ้าเราไม่มีกิจกรรมทางร่างกาย หรือไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย และข้อที่หก การทำงานของกระดูกก็จะไม่แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ การทำงานของกล้ามเนื้อข้อต่างๆ ก็จะไม่ได้ดีเหมือนเดิมสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย และข้อที่เจ็ด ถ้าไม่ออกกำลังกายความเสี่ยงในการที่เราจะนอนไม่หลับก็จะมีมากขึ้น ข้อที่แปด การทำงานของสมองก็จะไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ ความจำต่างๆก็จะไม่ดีเหมือนเดิม ถ้าเราไม่ค่อยออกกำลังกาย และแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะเกิดความกังวลความซึมเศร้าก็จะมากขึ้นด้วย ถ้าเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย และข้อที่เก้า ภูมิคุ้มกันเราจะไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ คนที่ออกกำลังกายจะมีภูมิคุ้มกันได้ดีกว่า และข้อที่สิบเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกาย โอกาสเสี่ยงที่จะความดันเราสูงขึ้น มีมากกว่าคนที่ออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นวันนี้เภสัชพี่โหน่งเนี่ยนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับ มาออกกำลังกายกัน ออกกำลังกายให้ได้ครึ่งชั่วโมงต่อวันนะครับ อาทิตย์หนึ่งออกกำลังกายให้ได้ ห้า ครั้ง ให้ได้เฉลี่ยเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ นั่นคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆ การออกกำลังกายไม่จำเป็นต่อต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมากๆ เราสามารถเดินออกกำลังกายได้ เราสามารถวิ่งได้ เราสามารถใช้วิธีไหนก็ได้ที่เราชอบ แต่แนะนำนะครับ อย่านั่งเฉยๆ หรืออย่านอนนะฮะ จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น โรคต่างๆจะตามหาเราได้มากขึ้นเลยนะครับ ง่ายที่สุดก็คือการเดินนะครับ เราจะเดินเร็วสลับกับการเดินช้าก็ได้ หรือใครที่ชอบวิ่งก็สามารถวิ่งได้ ใครชอบปั่นจักรยานก็สามารถปั่นจักรยานได้ หรือใครชอบว่ายน้ำก็สามารถว่ายน้ำได้ เลือกการออกกำลังกายที่ตัวเองชอบ ก็จะทำให้ออกกำลังกายแล้วมีความสุขมากๆ ใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายเนี่ยนะครับ วันนี้เราเริ่มเปลี่ยนตัวเองนะฮะ แล้วเราจะเด็กลงมากๆ ส่งเสริมทุกคนนะครับ มาชะลอวัยกันนะครับ ให้ร่างกายแข็งแรงจะได้ไม่มีโรคภัยถามหา ออกกำลังกายกันนะครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่กดติดตามช่องเภสัชพี่โหน่งใน TikTok นะครับ และช่อง Fit Coach Thailand ใน YouTube Facebook และ Instagram และใครมีปัญหาน้ำหนักเกินไขมันเกิน แอดไลน์มาได้เลยนะครับ แอดฟิตเลขเก้าและทักมาหาเภสัชพี่โหน่งนะครับ ขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ